สวัสดีครับผมคือผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับการทำงานในแต่ละวันนะฮะ คือที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าผมไม่มี passion ในการทำงานเลยอย่างที่ทราบว่า ผมทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ผมทำเป็นธุรกิจครอบครัวก็ เป็นทุกอย่างขายด้วยดูแลบ้านแทน คุณอาด้วยแล้วก็ทำทุกๆอย่างแทนเขา เอ่อรับในหน้าด้วย ผมก็เลยมาปรับความคิด ในการทำงานแต่ละวันว่า ทุกๆวันต่อไปนี้จะเป็นวันแห่งการผจญภัยไปเจอเรื่องใหม่ๆเป็นวันแห่งการที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเอ่อ เป็นการไปเที่ยว เราคิดว่าเราไปเที่ยวเออเราผมผมก็ต้องไปดูแลบ้าน ตรวจเช็คบ้าน ที่นู่นที่นี่ผมก็จะคิดว่ามันคือการไปเที่ยวในที่ต่างๆแล้วก็ เรียนรู้ที่จะมองทุกอย่างละเอียดขึ้น นะครับ นี่เป็นข้อคิดที่อยาก มาแชร์ ขอบคุณมากครับ